สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Cafe Horo ของพี่หมออีกครั้งนะคะ เห็นไพ่วางกันสามสำรับแบบนี้คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะ ไม่ได้ทำ Pick a Deck นานมากๆ เราก็ไม่ได้ลง Pick a Deck น่าจะนานมากเหมือนกันเพราะว่า อ่าไล่ทำสิบสองราศีอยู่เป็นหลักเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็ดวงวันนะ ก็เลยแบบไม่มีเวลาแบ่งมาทำ Pick a Deck เลย แต่ว่าวันนี้พี่หมอทำคั่นค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะเข้าสู่เดือนกรกฎาแล้วนะคะ หัวข้อนี้จะขาดไม่ได้ รู้สึกว่าทำมาแทบทุกเดือนเลยไหม ตั้งแต่ทำช่อง น่าจะมี อ่า เดือน มิถุนาใช่ไหม พี่หมอว่ามีนะ คลิปนี้ เออ ทำเองลืมเองนะคะ หัวข้อก็คืออย่างปกคลิปเลยนะคะทุกคน เรื่องราวดีๆ หรือโอกาสดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม เอาง่ายๆอย่างนี้แหละนะ เรามาเล่นกัน เรามาดูกันซิว่า Pick a Deck ในวันนี้นะ ใครเลือกสำรับไหน แล้วจะมีโอกาสเกิดเรื่องราวหรือเกิดอะไรดีๆขึ้นได้บ้างนะคะ เป็นเรื่องราวอะไรบ้างนะ เกี่ยวกับอะไรยังไงการงานการเงินความรักสุขภาพ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าไพ่จะเห็นอะไร แล้วแต่ว่าสำรับไหนจะเกิดขึ้นมาแบบไหนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลย สำรับที่หนึ่ง สำรับที่สอง และสำรับที่สามนะคะ ซ้ายไปขวาปกติเลย เหมือนเดิมค่ะ ให้เวลา สิบ วินาที ให้ทุกคนนะคะ ทำสมาธิ เลือกสำรับไพ่ที่ชอบ แล้วก็กด time stamp ใต้คลิปที่พี่หมอทำไว้ให้เนี่ย ไปฟังคำทำนายของแต่ละสำรับได้เลยนะคะ โอเค จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ โอเคค่ะ คิดว่าทุกคนเนี่ยเลือกสำรับไพ่ที่ตัวเองชอบได้แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะ พี่หมอขยับสำรับที่สาม และสำรับที่สอง แต่พี่หมอยังไม่ได้เลือกเลย <laughs> แต่พี่หมอยังไม่ได้เลือกเลย แล้วก็เอาสำรับที่หนึ่งมาวางรอ งั้นพี่หมอขออนุญาตเลือกก่อน โอเค พี่หมอเลือกได้ละ พี่หมอเลือกสำรับที่สามนะนะ งั้นเดี๋ยวเรามาฟังก่อน คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะคะ Pick a Deck หัวข้อวันนี้ก็คือ โอกาสและเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมของคุณนะคะ มาดูกันสิว่า คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะ จะมีโอกาสหรือเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะ วันนี้พี่หมออัดคลิปแบบมาราธอนมากๆเลยค่ะ คิวส่วนตัวก็กำลังรออยู่นะคะ อาจจะมีจังหวะพูดที่มันแปลกๆนิดนึงคือเหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยค่ะ หยุดหายใจนะ มีหยุดหายใจเล็กน้อย โอเค คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะ คุณจะมีโอกาสดีๆ หรือว่าเรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนกรกฎาคม พี่หมอขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกสำรับที่หนึ่ง หยิบไพ่หน่อยนะคะ โอ้โห อิจฉาจังเลย มาใบแรก ทำไมเราไม่หยิบนะ <laughs> โอเค คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งอะ ตอน ตอนแรกเปิดมาเป็นไพ่ เอ่อ Empress นะคะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย อิจฉาจังเลย แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่อิจฉานะ มันไม่ได้แย่นะ อย่าลืม อ่ะ ก่อนที่จะเริ่มอ่าน Pick a Deck ช่องอ่ะมีคนตามเยอะขึ้น แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อ่า คนที่มาตามใหม่ๆอ่ะ ได้กลับไปฟัง Pick a Deck เก่าๆของพี่หมอบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ากลับไปฟังพี่หมอจะพูดเสมอว่า เวลาเราทำหัวข้อที่เกี่ยวกับคำว่าเรื่องดีๆ โอกาสดีๆ พี่หมอจะไม่มีการอ่านไพ่ในทางเสียเด็ดขาด ต่อให้ไพ่จะขึ้นมาเป็นไพ่ที่มีพลังงานลบหรือว่ามีความหมายลบเนี่ย ก็สามารถดึงความหมายบวกของไพ่มาอ่านได้เสมอ อันนั้นคือจะใช้คำว่าอะไรดีอะ ไม่อยากใช้คำว่าเทคนิค แต่เอาเป็นว่ามันเป็นการอ่านของพี่หมอแล้วกันนะคะ เพราะว่าหัวข้อเราพูดถึงเรื่องดีๆ ต่อให้ไพ่ขึ้นไพ่เสีย หรือว่าไพ่ที่เป็นพลังงานลบ พี่หมอก็จะดึงเฉพาะด้านดีของเขาค่ะ ไพ่ทุกใบอ่ะมีทั้งด้านดีและด้านเสียนะ อันนี้พูดก่อน Tower เขาก็มีด้านดีนะคะ Death เขาก็มีด้านดีนะคะ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งว่าเวลาเข้ามาฟังเรื่องดี โอกาสดี เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆ หัวข้อแนวเนี้ย แล้วขึ้นไพ่เสียอย่าเพิ่งแบบกดปิดคลิปให้โอกาสพี่หมอนิดนึง ให้ได้อ่านให้ฟังนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคนะคะ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งคือตอนแรกอะเปิดเป็นไพ่ Empress มาไพ่ Empress ในสำรับนี้ก็คือพระแม่ลักษมีเหมือนกันนะก็จะบอกว่า เราก็ว้าวแล้วล่ะแต่พอเปิดไปเปิดไปเปิดไปอ๋อโอเค ทุกคนเห็นดาบเยอะอะไรเยอะงั้นต้องบอกว่าเรื่องราวดีๆหรือโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นก็คือ การแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วแก้ได้แบบสำเร็จ ต้องใช้คำว่า คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งเนี่ย หากในเดือนกรกฎานะคะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเข้ามาคุณจะแก้มันได้หมดคุณสามารถรับมือกับทุกปัญหาได้หมดรวมถึงปัญหาเก่าๆที่ค้างคาคาราคาซังแก้ไม่ได้ปัญหาที่ไม่เคยเห็นทางออกมาก่อนหรือรู้สึกว่ามันมันจะไม่มีและทางออกอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในเดือนกรกฎาเนี่ยคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งคือคุณสามารถแก้ทุกปัญหาได้หมด คุณจะสบายใจได้ทันที คุณจะแบบ ไม่ต้องเครียดอะไรอีกแล้วกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าให้พูดแบบสั้นๆก่อนนะคะก็คือ เรื่องดีๆก็คือการแก้ปัญหาที่ค้างคาเนี่ยหรือว่า ถ้าพูดว่าแก้ปัญหาคนอาจจะรู้สึกว่าแต่มันต้องแก้นะงั้นใช้คำนี้ดีกว่า ปัญหาที่มีจะหมดไปเออใช้คำนี้ดีกว่าเนาะปัญหาที่มีอยู่หรือจะเข้ามาในเดือนกรกฎาเนี่ยคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งคุณสามารถรับมือแล้วก็ทำให้มันหมดไปได้หมดทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไขทุกปัญหาจะเกิดความคลี่คลายนะ ถามว่ามันเกิดจากเราเองได้ไหมพี่หมอจะบอกอย่างนี้ด้วยนะคะข้อดีอีกหนึ่งอย่างคือมองว่า นอกจากมันจะเกิดขึ้นจากตัวเราเองคือคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งเองแล้วเนี่ย ข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือผู้ใหญ่ค่ะหลายๆคนเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ คุณจะได้รับโอกาสจะได้รับข่าวดีได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุน support จากผู้ใหญ่อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นปัญหาในเรื่องของการงานเนี่ยก็อาจจะมีหัวหน้ามีเจ้านายนะคะคอยแบบ คอยผลักดันคอยช่วยเหลือคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งอยู่ทำให้ปัญหาต่างๆที่มันแบบหยุดชะงักหรือว่ามันมีอยู่ก่อนอย่างเงี้ยเข้าสู่เดือนกรกฎาคมคือคุณปลดได้ทุกปัญหา ทำให้คุณกลับมามีความสุขทำให้คุณสบายใจรู้สึกว่าเออในที่สุดปัญหาที่แบกมามันก็หมดไปสักทีนะคะอันนี้ก็คือข้อดีแล้วก็เรื่องราวดีๆของคนที่จะเกิดขึ้นเอ้ยของคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนะคะ มีอะไรอีกไหมคะพี่หมอ อืม ต้องบอกว่า อ๋อ บางคนมีเรื่องนี้ด้วยนะ บางคนจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ อ่า แต่ข้อ เอ้ย ลืมไปว่าเราไม่อ่านข้อเสียเนาะ ต้องบอกว่าการเลื่อนขั้นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะตามมาดีกว่าค่ะ มันอาจจะตามมาหลังจากที่เราแก้ปัญหาจบแล้วนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องดีและโอกาสที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะ พูดง่ายๆก็คือ อุปสรรค ปัญหา ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่มันอยู่กับคุณ มันเกาะกินคุณ มันทำให้คุณรู้สึกเครียดกดดันต่างๆนานา เข้าสู่เดือนกรกฎาหายเกลี้ยง หายหมด แล้วหลังจากนั้นฟ้าหลังฝน คุณจะได้รับโอกาสดีๆบางอย่าง ได้รับข่าวดี ได้รับการสนับสนุน ได้รับการผลักดัน คุณจะเกิดการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานมันขยับไปข้างหน้า อ่ะ นี่แหละ เรื่องราวดีๆ และโอกาสดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังคนที่เลือกสำรับที่สองกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือโอกาสหรือเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนกรกฎาคม ขอพี่หมอเป็นตัวแทนคนที่เลือกสำรับที่สองในการหยิบไพ่นะคะ ขอดูหน่อยว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนะ มีโอกาสหรือเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้างนะคะ จะเข้ามาในเรื่องลักษณะไหน สำหรับคนที่เลือกสำรับที่สอง พี่หมอมองว่าคนที่เลือกสำรับที่สองเนี่ย ใครที่อยู่ในสภาวะที่เหนื่อยนะคะ มีปัญหา มีอุปสรรคต่อสู้ฝ่าฟัน มาเป็นระยะเวลานานแล้ว หรือว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย คุณเจอเรื่องแบบนั้นเข้ามาเนี่ย ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสนะคะ มีจังหวะดีๆ มี timing ดีๆนะคะ ให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ส่วนหนึ่งอ่ะ พี่หมอทำไมรู้สึกว่าคนที่เลือกสำรับที่สองนี่มีความคล้ายคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งแบบคล้ายแบบมาก สปอยอีกแล้ว สปอยกองไพ่เฉยเลย คือมันมีความคล้ายกันนะคะ ทั้งเรื่องที่จะเจอนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะเจอนะคะ มีความคล้ายมากเลยนะคะ ในแง่ของอุปสรรคเนี่ย หมายถึงว่าอุปสรรคเข้ามา แต่เราจะแก้ได้ เราจะเดินออกจากอุปสรรคได้ เราจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ timing ของเราในเดือนกรกฎาคมคือเราหลุดจากปัญหา เราหลุดจากอุปสรรค จริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามานะ อย่าลืมว่าหัวข้อเราคือเรื่องราวและโอกาสดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่หมอมองว่าปัญหาและอุปสรรคมันคาอยู่นานแล้วค่ะ มันเรียกได้ว่ามันลากยาวเหมือนอะถ้าเกิดว่าคนที่เลือกสำรับที่สองมีปัญหาเรื่องการเงินก็คือการเงินมันมีมานานอยู่แล้ว มันไม่ได้เพิ่งมามีในเดือนนี้ แต่พอเข้ามาในเดือนนี้ มันเป็น timing จังหวะเวลาและโอกาสของการหลุด การเงินคุณก็จะดีขึ้น มีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ เกิดรายได้เกิดกระแสรายรับรายจ่ายเข้ามาทำให้เราจัดสรรบริหารการเงินตัวเองที่มันมีปัญหาให้ดีขึ้นได้ เป็นไปในลักษณะนี้ รวมถึงผู้ใหญ่ อันนี้ก็คล้ายอีก <laughs> คล้ายคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งอีกนะคะ ผู้ใหญ่มีส่วนในการที่จะผลักดันให้คนที่เลือกสำรับที่สองเนี่ยหลุดจากอุปสรรคและปัญหาที่คุณกำลังเจอ เรียกได้ว่ากรกฎามันเป็นเหมือนคำว่าโอกาส โอกาสดีหรือว่าเรื่องราวดีๆมันเหมือนฟ้าหลังฝนน่ะสำหรับพี่หมอนะ แต่ว่าอาจจะยังเป็นช่วงแรกนะคะ อาจจะยังมีความไม่แน่นอนขนาดนั้นนะ ได้มาแล้วคนที่เลือกสำรับที่สองต้องยังต้องมีความเพียรของตัวเองประกอบ คุณอาจจะได้โอกาสเข้ามาก่อน ได้ อ่า ได้รับความช่วยเหลือมา ได้โอกาสมา แต่ว่าอีกหนึ่งแรงที่จะทำให้คุณไปเจอกับฟ้าหลังฝนของคุณจริงๆอ่ะ ที่สดใสจริงๆเนี่ย มันต้องเริ่มจากตัวเราด้วย อะไรอย่างนี้นะ ก็ถือว่าถ้าให้พูดเนี่ย ก็คือ เอ้ย ทำไมพูดเหมือนกันเลย <laughs> สองข้อ มันเหมือนกันมากนะคะ ก็คือโอกาสละกันนะ โอกาส จังหวะ timing ในการหลุดนะ ในการหลุดในการเคลื่อนที่ตัวเองไปข้างหน้า เปลี่ยนจากสิ่งไม่ดีไปเป็นสิ่งที่ดี หลุดจากสิ่งไม่ดีไปเป็นสิ่งที่ดีในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ อะไรที่เหนื่อยที่ยากที่เป็นปัญหาอุปสรรคค้างคามานานจะหายไปนะ อันนี้เป็น คำทำนายนะของคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะ เราไปดูของคนที่เลือกสำรับที่รู้สึกว่า pickacard รอบนี้อ่านสั้นมากเลยอะอาจจะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่อ่านราศีนะคะ แต่อยากจะทำอาหารว่างมาเสิร์ฟคนอื่นด้วย เอ้ยไม่ใช่ทำอาหารว่างมาเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ติดตามอยู่นะ เราทานอาหารหลักกันบ่อยมากเลยช่วงนี้ เราทานอาหารว่างบ้างนะ โอเค อันนี้เป็นคนที่เลือกสำรับที่สาม ซึ่งพี่หมอเล่นสำรับนี้ด้วยนะคะ ก็มาดูกันสิว่าคนที่เลือกสำรับที่สามจะมีโอกาสดีๆ หรือว่าเรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วงเดือนกรกฎาคมนะ ขอดูหน่อย อือหือ โอ้โห พี่หมอเลือกสำรับที่สามแบบ เปิดไปก็ยิ้มไปเนาะ อ่า ต้องบอกว่า โอ้โห ไม่รู้จะใช้คำไหนก่อนเลยนะคะ เอาเป็นว่า คนที่เลือกสำรับที่สาม เรื่องดีๆที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมคือมันเยอะมาก ได้หลายเรื่องมาก แต่เด่นๆเลยก็คือความรักกับการงานที่เด่นๆนะ ขอเริ่มที่การงานก่อนแล้วกันค่ะในช่วงเดือนกรกฎานะคะ คนที่เลือกสำรับที่สามหลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะในการของ เอ่อ ในเรื่องของการขยับปรับตำแหน่ง ในเรื่องของตำแหน่งแห่งที่ ในเรื่องของ เอ่อ การได้เลื่อนขั้นก็ได้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงจาก สิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน ต้องใช้คำว่านอกจากคำว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วยังใช้คำว่าโปรเจกต์ใหญ่ได้ด้วยอะบางคนไม่ได้ทำงาน เป็นพนักงานประจำไม่ได้เป็นพนักงานเงินเดือนไม่ได้เป็นข้าราชการที่มีตำแหน่งเข้ามาข้องเกี่ยวแต่ทำงานเป็นอาชีพอิสระเป็นพ่อค้าแม่ค้า อ่าเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะไปจับโปรเจกต์ใหญ่นะเกิดโปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะคะ คำว่าเปลี่ยนแปลงของพวกคุณก็หมายความว่าจากเดิมคุณเคยทำแบบนี้ก็จะมีโอกาสใหม่เข้ามาให้คุณได้ลองทำโอกาสใหญ่โอกาสใหม่เข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาบางคนได้จับมากกว่าหนึ่งโอกาสนะห้าไม้เนี่ยเหมือนขึ้นมาบอกว่าโอ๊ยคุณจะยุ่งเลยแหละในเรื่องของการงานคุณจะแบบ ไม่รู้เลยว่าจะต้องแบบบริหารมันยังไงดีเตรียมตัวได้เลยค่ะถ้าใครรู้สึกแบบห่อเหี่ยวมาเป็นระยะเวลานานนะในเรื่องของการงานนะคะช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นช่วงที่ก้าวหน้าเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงที่มีความพัฒนาเกิดขึ้นเป็นช่วงที่มีโอกาสดีๆเข้ามาและเป็นช่วงของความสำเร็จนะคะ รวมถึงข่าวดีได้ด้วยนะ ส่วนความรักนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเด่นสองเรื่อง ความรักของคนที่เลือกสำรับที่สามเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเหมือนกัน คู่ไหนที่มักจะมีปัญหาทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน ปรากฏว่าเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย คุณมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น กลับไปหวาน กลับไปโรแมนติก กลับไปมีความสัมพันธ์เหมือนตอนที่คบหากันใหม่ๆ เหมือนคู่ in love แบบข้าวใหม่ปลามันเลยนะคะ มีการ เอ่อ ใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันมากขึ้น มัน in love อะ คือความรักมันดีขึ้นมาก แต่มันก็จะต้องเป็นคู่ที่มีปัญหาอยู่ก่อนนะ แต่หากว่าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอยู่ก่อนแล้วอย่างเงี้ย พี่หมอก็จะบอกว่าความสัมพันธ์มันเหมือนพัฒนาไปอะค่ะ เรื่องดีๆในเดือนกรกฎาคมก็จะกลายเป็นว่ามันมีการพัฒนาไปอีก step หนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หากใครเป็นคนคุยอ่ะอาจจะมีสถานะชัดเจน กลายมาเป็นแฟน มี commit อ่า มี commitment ซึ่งกันและกัน หรือหากใครเป็นแฟนก็จะอ่ะมาคุยกันเรื่องการแต่งงาน หรือใครแต่งงานแล้วก็อ่ะจะมีข่าวดีในเรื่องของลูกได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องราวดีๆสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สาม เรียกได้ว่า ดีมาก เออ เป็นกองที่ดีมาก <laughs> นะ เป็นสำรับที่ดีมากนะคะ ปิดคลิปให้พี่หมอได้สวยงามมากนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกสำรับที่สามด้วยนะ แต่จริงๆอ่ะ อย่างที่พูด เราทำกันในหัวข้อของเรื่องราวดีๆ และโอกาสดีๆ ถึงแม้ว่าอ่ะ คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งและสำรับที่สอง ที่มันอาจจะสั้นไปหรือมันอาจจะแบบดูเหมือนเป็นเรื่องที่แบบว่า เราอาจจะคาดหวังมากกว่านั้นอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะ เอาแค่ว่าเราหลุดจากอุปสรรคและปัญหาได้อ่ะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไร เราอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นแบบดีมากมายอย่างที่เราคาดหวัง แต่อย่างน้อยๆ เราเอาความเครียด เราเอาปัญหาออกไปจากชีวิตเราก่อนในช่วงเดือนกรกฎาอ่า กรกฎานะคะ สำหรับคนที่เลือกสำหรับที่หนึ่งกับสอง สปอยตะ สปอยท้ายคลิปซะอย่างนั้นนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปอาหารว่างทำมาคั่นเวลา แต่ว่าราศีก็จะยังลงอยู่เรื่อยๆนะ ฝากทุกคนน่ะติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพอลงความรักความสัมพันธ์ แล้วก็สุขภาพครึ่งปีหลังจบ พี่หมอก็จะลงเดือนกรกฎาต่อเลยนะคะ ฝากทั้ง สิบสอง ราศีแล้วก็ดวงวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยติดตามฟังกันยาวๆนะ ถ้าอย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะ แล้วก็อันไหนคลิปไหนฟังแล้วทำไมคลิปนั้นดีจัง ทำไมคลิปนี้หนูพี่หมอพูดตะกุกตะกักจัง เตือนกันได้นะคะ ช่วงไหนอัดคลิปเยอะ อันนี้จะไม่จะไม่แก้ตัวว่าแบบเพิ่งทำช่องละ จริงๆมันก็เดือนเข้าเดือนที่สามแล้วนะคะ รู้ว่าตัวเองพูดดีขึ้น แต่ยังติดเรื่องพูดผิดพูดเร็วลิ้นพันกันเนี่ย ยังแก้ไม่ค่อยได้ในบางคลิป ก็อาจจะมีพูดผิดพลาดบ้างนะคะ ลิ้นพันกันบ้าง เพราะว่าอันนี้ปัญหาน่าจะอยู่ที่พี่หมอเองแล้วล่ะ แล้วก็อยู่ที่ความแบบที่เรารีบอะค่ะ อันนี้ก็ ไม่ได้ไม่ได้แบบ แถหรือว่าอะไรเลยนะ ไม่ได้แก้ตัวด้วยนะ แต่เพราะว่าอยากจะให้คลิปเนี่ยมันออกแบบไล่ๆกัน คือบางทีอะเวลาพี่หมอทำสิบสองราศีอะพี่หมอจะไล่ตั้งแต่เมษก่อน แต่ว่าบางทีมีนเขาก็น้อยใจเนาะทำไมเขาไม่มาเป็นราศีแรกๆบ้างทำไมต้องเริ่มแต่จากเมษเอาเป็นว่าพี่หมอไล่ตามความถนัดของตัวเองนะคะ ก็คือไล่ไล่ตามจากราศีเมษเขาก็เลยเป็นราศีแรกเสมอนะคะ แต่ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะทุกคน ยังไงเนี่ยพี่หมอถึงได้บอกว่าพยายามที่จะทำให้คลิปเนี่ยออกให้ไล่ๆกันให้ได้มากที่สุด ทุกราศีทุกวันจะได้ฟังพร้อมๆกันใกล้ๆกันไม่ได้ห่างกันมากนะคะ ก็ฝากติดตาม ซัพพอร์ตเป็นกำลังใจให้พี่หมอแบบนี้ต่อไปนะคะ หรือว่าใครมีหัวข้อ Pick a Deck นะ ใครที่ชอบเล่น Pick a Deck เนาะ มีหัวข้อ Pick a Deck pickacard อันไหน อยากให้พี่หมอทำหรือแม้กระทั่งไพ่เล่าเรื่องนะ อ่ะ ก็คอมเมนต์ได้นะคะ พี่หมอจะเก็บไปเป็นการบ้านนะ เอามานั่งทำให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ